แต่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าฟันมันหลอนะ เวลาพูดอะ เวลาอัดเสียงยังไม่ชัดนะฐานฟันมันเสียนะ ไล่ไปแล้วกะขะคะคะงะจะฉะทัทนะปะผะพะพะมะยะละวะสหละอังนะ ฐานลำคอได้ฐานเพดานได้ฐานริมฝีปากได้แต่ฐานฟันเสียนะ รู้ยังไงว่ามันเสีย เวลาเราพูดออกไปให้ ให้เครื่องโทรศัพท์มัน มันพิมพ์เป็นตัวอักษรมันพิมพ์ผิดเลยครับผม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ฐานฟันมันเสีย ถ้าฟันเรา บนล่างออกไปซะแล้วเนี่ยการบังคับเสียงหายไปทันทีเลย เป็นไปไม่ได้นะ ฉะนั้นฐานเสียงทั้งห้าเนี่ย เกิดจาก ธาตุปากในมนุษย์นะฮะก็คือ ฐานลำคอนะฐานเพดานฐานลิ้น แล้วก็ฐานริมฝีปากแล้วก็ฐานฟันนะ จึงแจกแจงตัวอักษรออกมาเป็นกะขะคะคะงะจะชาชยะตะถาธนะปะผะพะพะมะยะละวะสหระอังนั่นอันนี้เป็นตัวพยัญชนะ แต่ถ้าตัวเลขก็มันก็เกี่ยวกับฐานอยู่นะการออกเสียงนี่ตัวเลข แต่ว่า มันเกี่ยวกับพลังงาน พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในดวงดาวนะซึ่งมันจะดึงดูดกันและกันระยะความถี่ความห่างของดวงดาวนะมันอยู่ห่างถี่กันแล้วมันทำมุมกันนะ ดาวนี้ทำมุมตีโกนกับดาวนี้ดาวนี้ทำมุมเก้าสิบองศากับดาวนี้ ดาวนี้เดิน อะไรก็ว่าไปนะไปซะอย่างนั้นอ้าวพูดมากพูดมากอ่ะตามชมคลิปซะก่อนนะ คลิปนี้นะชมทุ่งนาไปด้วยฟังไปด้วยนะครับผม คลิปนี้มีชื่อว่าอิทธิพลเลขสามหนึ่งห้านะ สามหนึ่งห้ามีอิทธิพลนะดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดวงอาทิตย์นะมันทำมุมตีโกนกันนะ มันไปผสมกับดวงดาวอื่นๆตัวเลขมัธยมที่ออกมาเป็น รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เลขท้ายสองตัว สามตัวรางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายเนี่ย สามหนึ่งห้าเข้าไปควบคุมมีอิทธิพลออกในงวดต่อไปได้นะ คลิปนี้จึงมีชื่อว่า เลขสอดแนม เลขอิทธิพลสามหนึ่งห้านะครับผม อ่ะ ก่อนจะชมก็มาฟังคำเตือนกันซะก่อนนะครับผม <laughs> คำเตือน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  โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เออเป็นอย่างใดนะครับผมเอารัฐบาลอย่างเดียวนะ อ่ะแล้วก็แผ่นนี้มีแผ่นเดียวนะจะทวนให้สี่งวด อ่ะเรามาดูว่าอิทธิพลตัวเลข สามหนึ่งห้ามันมีอิทธิพลแบบไหนนะ นี่สามหนึ่งห้าเลขอิทธิพลเลขสอดแนมนะ เข้าสองสามตัวบน เข้ามาสี่งวดนะเดินมาหนึ่งสองสามสี่นะเดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดู เวอร์ชั่น เดียวนะฮะ สามหนึ่งห้า เราเขียนตัวเลขลงไปเลย บวกนะ ตั้งเลขสามลงไปตรงนี้นะเลขหนึ่งลงตรงนี้ เลขห้าลงตรงนี้แล้วก็เลขหนึ่งนี่ตรงเลขสองนะ อาจจะบวกกันให้ดูนะ ว่าไม่บวกก็จะได้บวกแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาสีแดงเขียนนะครับผม บวกกันให้ชมนะว่ามันออกแบบไหน สามบวกห้านะเป็นเท่าไหร่สามบวกห้าเป็นแปด เอา สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ มาแบบไหนสีน้ำเงินเหมือนเดิมเอาไหมเอาไหมยิ้มไหม สามบวกห้าเป็นแปดแน่ แปดแปด สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า แล้วก็สองบวกสองบวกหนึ่งได้สามนะ อ่ะ เลข สี่ตัวเนี่ย เข้าทั้งเข้าไอ้แบบสองตัวสามตัวเลยนะมันเข้าแบบไหนนะ มันออกสี่ห้าสามนะเห็นไหมเห็นไหมเรียงกันมาเลยนะ เราจะจับเลขได้ ไอ้ตัวหลักหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งนี้ได้สามมันลงตัวพอดีนะ จับสามตัวบนสี่ห้าสาม แปดห้าสาม แล้วก็ตัวล่างก็ห้าสามนะ เข้านะ เข้าเป็นงวดแรกเอ๊ะประหลาดดีนะอ่ามาดูงวดที่สองนะ เอาสามหนึ่งห้ามาบวกอีกนะฮะอ่าบวกตรงนี้นะเอาสีแดงเขียนเลย สามหนึ่งห้าแล้วก็บวกหนึ่งใส่กับหลักหน่วยนะ หน่วยล่างบวกหนึ่งนะให้ตรงกันให้ตรงกันนะ บนตรงห้านะ สิบตรงหนึ่งร้อยตรงสาม เอาตัวนี้มาบวกนะได้ตัวไหน มารับชม ผลลัพธ์ผลลัพธ์ผลผลผลอ่าเขียนผลไว้ มันถึงจะรู้ว่า มันบวกกันได้นะ เอาสีแดงนะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สามบวกห้าเป็นแปดแน่มันเป็นแปดจริงๆนะ หนึ่งบวกห้าเป็นหก สามบวกสี่เป็นเจ็ด เราก็จะได้ ได้ตัวเลขไอ้ไอ้แปดกับสองคงตัวนะได้หกแปดสองไล่ไปเลย หกแปดสอง เจ็ดแปดสองนะ สองตัวก็ได้ที่แปดสองนะ เข้าอีกนะเจ็ดแปดสองแม่แล้วก็มาเข้าล่างหกเจ็ดไว้อีก ฮะ อดไม่ได้นะหกเจ็ดนี่เข้านะ หกเจ็ดหกเจ็ดล่างนะหกเจ็ดล่างอ่ะ ตรงนี้นะ อ่าเรามาดูงวดนี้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  เจ็ดแปดสองกับสามหนึ่งห้าบวกกันเข้าไปอีกเอาสีแดงเขียน ไปแปดนาทีแล้วนะ สามหนึ่งห้าตรงนี้เป็นหนึ่งนะนี่เลขอิทธิพลนะครับผม อ่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะผลผลได้เท่าไหร่ ขีดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาผมจะเขียนว่าผลตรงนี้นะ ผลบวกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะ สองบวกห้าเป็นเจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็น เก้า เจ็ดบวกสามเป็น เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ แต่ถ้าเอาเจ็ดลบสามเป็นสี่เข้าหลักร้อยพอดีนะ อ่าเรามาจับเลขเรียงกันลองดูนะ เราก็จะได้ที่ เก้าเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด อ่าตรงนี้ก็เจ็ดแปดอ่ามาเข้าอีกนะครับผม อ่าแต่ว่าสามตัวไม่เข้านะ สามตัวไม่เข้านะ เข้าเฉพาะสองตัวสามตัวไม่ สี่เจ็ดแปดนะแต่แต่ถ้าเอาสามลบเจ็ดเนี่ยเหลือสี่ นะครับผมจะเอาทั้งลบทั้งบวกก็ไม่ได้นะ อ่าเรามาดูต่อไปนะสามหนึ่งห้า เก้านาทีแล้วนะครับผม อ่าบวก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  บวกทีละตัวนะสามบวกสี่เจ็ดบวกหนึ่งแปดบวกห้าหนึ่งบวกหนึ่งนี่ นะอ่าเรามาดูว่าผลจะได้เท่าไหร่นะผลผลผล หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แปดบวกห้าเป็นสาม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดไหมแปดไหม แปดบวกห้าเป็นสิบสามเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดแปดสามสองนะอ่าเรามาดูว่า เราจะจับได้เลขตัวไหนนะ แปดสามสอง เจ็ดสามสอง สามสองโอ้ได้เลขพี่น้องนะ อ่าสามสองไม่มาเราลองกลับเลขพวกนี้ดูนะ ถ้ามันมาอย่างนี้ก็คงจะดีเหมือนกันนะ สองสามแปด สองสามเจ็ดนี่ตัวที่ ชอบใจมันจะมานะนี่นี่นี่ สามเจ็ดตรงนี้นะ สามแปดตรงนี้นะฮะ หรือเราจะมากลับอีกทีเป็นเจ็ดสามก็ได้นะ เจ็ดสามแปดสาม อ่าแต่ว่าเลขแปดปู่เยี่ยมนี่ดับนะฮะ แปดนี่ดับนะนี่ แปดนี่ดับ แปดไม่มานะแต่ว่า เจ็ดนี่ไม่ดับนะสามเจ็ดเจ็ดสาม แต่ว่าถ้ามาตรงๆสามสองเลขพี่น้องนะ สามเจ็ดเจ็ดสามอ้าว มันจะมาหรือไม่นะหมดเวลาพอดีนะครับผม ผมจะเขียนรอผลตรงนี้นะ รอผลนะสิบหกกคเอ่อ กยหกหกนะ จะมาตัวไหนนะ อ่ะเลขสอดแนมที่มีชื่อว่า สามหนึ่งห้าเลขอิทธิพลนะ จะเดินดีต่อไหมงวดที่สี่ไหม เข้ามาแล้วสามงวด นะ เอฟ ซี ส่งมาร่วมสนุกสนานนะอ้าว ชมทุ่งหญ้าป่าข้าวก่อนจะลาจากกันนะ สวยงามเหมือนเดิมนะ วันนี้ยิ่งเขียว เริ่มเขียวจัดแล้วนะครับ ทำไมต้องเริ่มเขียวจัดเพราะว่าผม ใส่ปุ๋ย ที่มีชื่อว่าเกลือจืด กับ ปุ๋ยยูเรียนะผสมกัน ทำให้ใบมันเขียวนะ รู้สึกว่ามันจะเจริญ เจริญขึ้นเยอะนะ มันไปบำรุงดินนะปุ๋ยตัวนี้ทำให้ข้าวสวยงาม นะครับผม อ่ะใครมีนาก็เอาไปใช้ลองดูนะใช้กับผลไม้ยิ่งดี อ่าผลไม้ไม้ยืนต้นเนี่ยพวกทุเรียนพวกปาล์มพวก อะไรล่ะมะม่วงขนุนพวกนี้ใช้ได้ดี ผลดกผลใหญ่ผลโตรสหวาน กรอบหอมอร่อยดีนะ อำลาพาจากเท่านี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากที่ท่านติดตามรับชมใครชอบตัวไหนเม้นรัวๆมาเลยนะฮะ